บ้านเดี่ยวทำเลดีราคาสุดคุ้มที่บ้านริมชล เกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี บ้านที่เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ยังมีที่จอดรถอีก สอง ที่ ที่ดินมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร บ้านเดี่ยวราคาดีที่สุดบนเกาะจันทร์ เพียงล้านกว่าๆเท่านั้น ที่นี่คือทำเลทองที่ให้ทั้งความสงบ และศักยภาพการเติบโตในอนาคต สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพียง ห้า นาทีถึง Lotus เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เจ มอ และเพียงไม่กี่นาทีถึงสถานที่ราชการ อาทิเช่น ที่ว่าการอำเภอ โรงเรียน และโรงพยาบาล ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ที่อยากมีบ้านในราคาที่จับต้องได้ บ้านริมชลเกาะจันทร์ชลบุรี บ้านดีทำเลเด่น ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้จริง สนใจติดต่อเรามาได้เลยค่ะ